พระปางป่าเลไลย เมื่อครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่วัดโคสิตารามเมืองโกสัมพี ครั้งนั้นมีพระภิกษุทะเลาะกันด้วยเรื่องพระวินัย พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้สามัคคีกันเท่าไหร่ ก็ไม่ยอมเชื่อ และไม่สามัคคีปรองดอง เพราะต่างฝ่ายต่างยึดถือในความคิดของตนเป็นใหญ่ พระพุทธองค์ทรงระอาพระทัย จึงเสด็จหนีไปจำพรรษา อยู่ในป่ารักขิตวัน โดยมีพญาช้างเชือกหนึ่ง ชื่อปาลิไลยกะ มีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ มาคอยปฏิบัติบำรุง และคอยพิทักษ์รักษามิให้สัตว์ร้ายมากล้ำกลาย ทำให้พระพุทธองค์ทรงเสด็จประทับอยู่ในป่านั้นด้วยความสงบสุข ครั้นพญาวานรเห็นพญาช้างทำงานปรนนิบัติพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ ก็เกิดกุศลจิตทำตามอย่างบ้าง ต่อมาชาวบ้านไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ไม่พบ และทราบเหตุ ก็พากันตำหนิติเตียน และไม่ทำบุญกับพระเหล่านั้น พระภิกษุเหล่านั้นจึงได้สำนึก และขอให้พระอานนท์ไปทูลเชิญพระพุทธองค์กลับมา ช้างป่าเลไลยกะ ก็มาส่งเสด็จด้วยความเศร้าเสียใจ จนหัวใจวาย ล้มตายไป ด้วยกุศลผลบุญจึงได้ไปเกิดเป็นปาลีไลยกะเทพบุตร จากเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์อันน่าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ถึงพฤติกรรมของพระสองฝ่ายในขณะนั้น ไม่เชื่อฟังแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า พุทธศาสนิกชน และชาววัดป่ามงคลธรรม จึงได้สร้างพระปางป่าเลไลยขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเตือนใจ ถึงการแตกความสามัคคี และการทะเลาะวิวาทกัน และเป็นการเชิดชูบูชา ความเลื่อมใสศรัทธาของพญาช้าง และพญาวานร ผู้คอยอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธองค์ เมื่อครั้งอยู่ในป่าเลไลย ให้พุทธศาสนิกชนศรัทธาญาติโยม ได้เข้ากราบสักการะพระพุทธองค์ ด้วยความศรัทธายิ่ง อนุโมทนาสาธุ